สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าในช่วงบ่ายเนี่ยราคาเบรก หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่ายืน หนึ่งพันแปดร้อยหก เนี่ยขึ้นมาถึงโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เนี่ยไปต่อเลยไหม แล้วไปต่อจะไปถึงแนวต้านเท่าไหร่ที่มีโอกาสพักลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปรับตัวลงเนี่ยมีโอกาสจะลงได้ถึงไหนเดี๋ยววันนี้ก็มาสอนให้ในเรื่องของ Harmonic ซ้ำอีกทีนึงนะ แต่ว่าอันนี้น่าจะละเอียดขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมปากกามาจดนะครับ ก็ไปกันเลย วันนี้สมาคมมีการประกาศราคาทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เปิดตลาดมาสมาคมขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เปิดราคาไหนปิดราคานั้น ใช้ราคานี้เป็นราคาขายออก ตอนบ่ายสามโมงสิบสี่ ตอนนี้สามโมงครึ่งกว่าแล้ว ตอนนี้นะครับ สักพักก็จะสี่โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้ราคาปิดรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Spot นะครับ Gold Spot เคลื่อนที่ทั้งวันเนี่ย เปิดมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยหก เมื่อเช้า โอ้โห เปิดมาต้านเลยแล้วเนี่ย เขาใช้ราคานี้เป็นราคาเปิดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ราคาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เป็นราคานี้ ตอนนี้ยังไม่ปิดนะครับ ตอนนี้สมาคมก็ยังไม่รู้ไงว่าช่วง สี่ห้า โมงเขาจะมีการประกาศอะไรอีกหรือเปล่าเนาะ แต่ค่าเงินบาทเนี่ย โอ้โห อันนี้รุนแรงจริง สามสิบสามจุดห้าสาม นะครับ เป็นราคาบาทเมื่อเช้า ตอนบ่าย สามโมงกว่าเนี่ย สมาคมมีการปรับอีกครั้งที่ สามสิบสามจุดสี่หก ถือว่าบาทแข็งลงมานิดหน่อย อันนี้แหละตัวแปร ผมเรียนพี่เลย ถ้าค่าเงินบาทเนี่ย เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาเนาะ จะได้รู้ว่าเขาจะขึ้นได้อะไรไปถึงไหนนะครับ อันนี้เป็นกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับ ถือครองเท่าเดิม ไม่เพิ่ม ไม่ลดนะครับ ถือครอง เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ตัน อันนี้เป็นปลายปีใช่ไหม เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกหก นะครับ ก็เท่าเดิม เปิดตลาดมาได้อยู่วันสองวันซื้อ สี่ ตันกว่า แล้วก็ขาย ขาย ขายนะครับ ก็มีการอ้างอิงจาก Virgo นะครับ Consult เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นรายงานของช่วงเดือนมกราของเดือนนี้นะ ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ มีการถือครองทองลดลงนะ ลดลงไป ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตันครับ อันนี้มีที่มาอ้างอิงนะครับผม คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอน โอ้ หกโมงนี่ไม่กี่ชั่วโมงเอง เป็น small business นะครับ ตัวดัชนีธุรกิจขนาดเล็กตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม เก้าสิบแปดจุดสี่ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นอ่ะ เก้าสิบแปดจุดหก อย่างนี้ก็คาดการณ์ถือว่าไม่ดีกับทองนะครับ แต่ว่ากลางคืนน่ะ ช่วงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งช่วง ช่วงหกโมงนี้อยู่ในโซนตลาด ยุโรป โซนตลาดอเมริกาเนี่ยไม่มีตัวเลขเลยนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะมีแต่คนนั้นคนนี้ออกมาพูดแต่ตัวแปรจริงคือช่วงสี่ทุ่มนะครับ เฟด Chairman พาวเวลนะครับคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยท่านเป็นประธานเฟดสมัยที่สองนะต้องดูว่า คืนนี้เนี่ย ท่านจะออกมาพูดถึงเรื่องอะไรเพราะว่าก็มีนายธนาคารนะครับ ที่ถือว่าเป็นระดับใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Deutsche Bank เจ พี Morgan อะไรเงี้ยก็พูดใน ทิศทางเดียวกันนะว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ทั้งหมดสี่ครั้งในปีนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าก็ต้องดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการคาดการณ์ของ กลุ่ม ซี อี โอ ธนาคาร ใหญ่ๆของโลกนะครับผมเขาคาดการณ์กันมาแบบนี้ ในส่วนของข่าวอย่างอื่น ก็ไม่เจอนะ จะมีแต่คำถามที่ถามกันมากกว่าเนี่ยน้องก๊อฟพี่ไปได้ข่าวมาว่าเนี่ยทางเกาหลีเหนือมีการทดสอบขีปนาวุธยิง ลงทะเลอีกแล้วนะครับทางแถบใกล้ๆญี่ปุ่นนะครับคือขออนุญาตนะครับก็ว่าก๊อฟเรียนเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะ คือก็มีกลุ่มพี่ที่รู้จักกันเนี่ยกลุ่มลูกค้าหรือคนรู้จักเนี่ยที่เขาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมีใครแบบ พูดในเรื่องนี้แบบตื่นเต้นเหมือนข่าวที่เขาลงเลยพี่คือต้องขออนุญาตเรียนว่าเขายิงลงทะเลครับ แต่ถ้ายิงลงพื้นดินเนี่ยได้รับความเสียหายเอออันนั้นนะเรื่องหนึ่ง ทดสอบขีปนาวุธเนี่ยก็อยู่ในตลาดนี้มาสิบสามปีก็ได้ยินตั้งแต่ปีแรกเลยตั้งแต่ปีสองห้าห้าสองอ่ะ ยิงลงทะเลตลอดเลยพี่คนไม่ตายสักคนนะครับมีน่าจะปลาครับผม มันไม่ได้ส่งผลนะครับอันนี้ก็ สำหรับข่าวก็ไม่เจอแล้วนะครับ เมื่อคืนมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอนสี่ทุ่มในส่วนของ Final Wholesale Inventory นะครับหรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งตัวนี้นะครับตัวเลขเดิม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดคาดการเท่าเดิมแต่ออกมาจริง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคาดเป็นผลลบกับทอง เนี่ยข่าวจริงๆมันไม่ได้มีเยอะนะคือรอฟังแถลงจากคุณเจอโรมโพเวลดีกว่านะครับคืนนี้เพราะว่าคือท่านมา testify คืนนี้เนี่ย ว่าจะใช้นโยบายการเงินยังไงในการแก้เงินเฟ้อที่ขึ้นมาสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงเมื่อก่อนก็พยายามจะให้เงินเฟ้อขึ้นมาระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่พอมันขึ้นมาเกินอย่างเงี้ยโอ้โหยังไงอะทำยังไงให้ลดลงมาถึงระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้นะครับเพราะว่าก็ ก็มีหลายที่นะที่เขามองว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวสูงขึ้นมากกว่านี้นะแต่ถ้าหากว่าเฟดมีการ ลดมาตรการ คิว อี คือลดการอัดฉีด เงินก็ไม่เฟ้อนะครับ พอลด การอัดฉีดเนี่ย ทองลงนะพี่ถือว่าเป็นข่าวที่ลบกับทองนะ การที่ใช้นโยบายการเงินในการแก้ปัญหาเงินเฟ้ออย่างการปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มแบบนี้นะครับ ส่งผลลบต่อทองนะครับพี่ผมเรียนก่อนนะครับผม ไหนมาดูมาเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า อันนี้จะเป็น Treasury อยู่เหลืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ระยะสั้นนะอายุ สิบ ปีนะครับ ในภาพนี้จะเป็น time frame สี่ ชั่วโมง เราจะทำการวัดความสูงชุดนี้เห็นไหมครับ คืออันนี้มันเป็น pattern เป็นเหมือน invert head and shoulder pattern ตอนแรกว่าจะวาดรูปให้แต่กลัวรกไง สมมติว่านี่เป็นแขน อันนี้ลองจินตนาการตามก๊อปดูนะครับ ถ้าอันนี้เป็นแขน อันนี้เป็นหัวไหล่นะครับ อันนี้เป็นคอ ตรงนี้เป็นคอหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าวัดขึ้นแล้วไม่ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านครึ่งทางแล้วก็พักเลย นะครับ ใครจะจำว่าไม่ผ่าน หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมีโอกาสเป็นซิกแซกหรือ A B เท่ากับ C D ก็ได้ นะครับ พอหล่นลงมาปุ๊บเขา break high ฟึบเห็นไหมพอตอนเขาพักเนี่ยหัวไหล่มันจะใกล้ๆกัน อ๋อ งั้นชัดแล้ว ถ้าไม่หลุดนี่โอกาสเด้งก็ถือว่าจบครบหนึ่ง pattern เป็น invert head and shoulder pattern คราวนี้ชุดนี้ที่ปรับตัวลงมาเป็น x A ขึ้น B ตรงเนี้ยพี่เห็นไหมครับว่าเขาไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เขาขึ้นมาครึ่งทางเกินได้นิดหน่อย อันเนี้ยมันมีจุดที่ต้องคิดคือ ตอนนี้เขาพักลงเนี่ย ถ้าวัดตรงนี้เป็นร้อยนี่เป็นศูนย์พักลงมา ตรงนี้จะประมาณ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือตอนนี้ก็วัดก็อยากรู้ว่าขึ้นได้เท่าไหร่ไงก็วัดร้อยข้างบนศูนย์ข้างล่าง เขาขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เพราะตรงนี้เท่ากับ แปดสิบแปดจุดหก คือ ถ้าใครฟังเข้าใจนะ จะเป็นประโยชน์กับพี่มาก ไม่งั้นก็รีไวล์กลับมาฟังอีกครั้งนะครับผม ตรงเนี้ยพอก็วัดแล้วตรงนี้เท่ากับประมาณ สิบสองจุดแปด ของสมการชุดนี้ นะครับ ในเมื่อเขาไม่หลุดจุดต่ำก็ถูกยกขึ้นงั้นชัดเลย อันนี้คือขึ้นได้เกินครึ่งทางนิดหน่อยเนี่ย โอกาสที่จะเป็น butterfly สูงมาก หรือผีเสื้อ butterfly ก็เนี่ย test หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเนี่ยก็เริ่มปรับตัวลง เพราะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลงส่งผลบวก ต่อทองครับนี่ครับ หัวเริ่มทิ่มเลยครับ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะลงต่อไปเรื่อยๆน้องก๊อฟก๊อฟตีกรอบไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าหลุดกรอบเนี้ย โหทองวิ่งแรงมาก แล้วถ้าเกิดเขาไม่หลุดอ่ะหล่นมา test แถวเนี้ยแล้วขึ้นนะก็ขอให้รู้ว่ายังขึ้นไม่จบ เพราะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นแค่เป้าแนวต้านแรกของ Butterfly เพราะถ้าเกิดเขาขึ้นต่อได้มันจะขึ้นได้ยันนู่น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนด์พันธบัตรสหรัฐระยะสั้นอายุ สิบ ปีนะครับ ตัวนี้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงก็ก็จะวัด จุดต่ำชุดนี้นะครับ ลากกันไปความสูงก่อนทิ้ง เห็นไหมครับ ขึ้นทั้งชุดเป็นซิกแซกเนี่ย ชุดนี้ รู้ได้ไงเป็นซิกแซกกันเนี่ยพี่ดูนะ ลองดูภาพตามก๊อฟนะครับ จะพูดช้าๆนะ ขึ้นชุดนี้นะ ขึ้น พัก ขึ้นต่อเป็นซิกแซกหนึ่งชุดเห็นไหม ลง พัก ลงต่อเป็นซิกแซกอีกหนึ่งชุด เป็นชุดใหญ่เนี่ยของชุดนี้ทั้งชุดคือขึ้นแล้วพักแล้วขึ้นต่อ เขาไปดูกันแบบนี้ ลองไปค่อยๆฝึกดูนะครับพอขึ้นมาชุดนี้ปุ๊บแล้วเขาพักเนี่ยเขาพักได้น้อยเห็นไหม นิดเดียว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้ จริงๆอ่ะควรจะขึ้นไปเลย แต่พอดีว่าเขาขึ้นเนี่ยชุดนี้เนี่ยถ้าเขาวัดตรงนี้เป็นร้อยนี่เป็นศูนย์เนี่ยมันขึ้นมาประมาณ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือขึ้นเกือบไฮเดิมแบบเนี้ยอย่างนี้มีนัยยะแล้ว พอเขาหลุดเนี่ยจุดต่ำเนี่ยก็รู้แล้ว bad แน่นอน ถ้าเป็น bad ปุ๊บก็จะวัดฟึบเป้ามันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาปรับตัวขึ้นจากจุดนี้ก็จะบวกทองทันทีเลยครับ อยู่ที่ว่าขึ้นเลยได้ไหม เป็นไงง่ายไหม มันมีจุด trigger point แบบต้องจำอ่ะ ไม่เยอะ indicator ปรับตัวขึ้นนะครับ ชุดนี้ถือว่าส่งผลบวกต่อทอง ส่งจริงไม่จริงเดี๋ยวดูกันดูนะ อันนี้เป็น Dollar Index นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรที่มี ผลกระทบนะ ปัจจัยที่มีผลกระทบอะพูดง่ายๆ ตัวนี้นะครับ เราก็ลาก ถ้าใครมาดูชุดนี้นะ ดูนะพี่ ลากลงมาเลย หนึ่งร้อย อยู่ตรงนี้ความสูงชุดนี้ลากลงมาจุดต่ำ เสร็จแล้วคราวนี้เขาเด้งอ่ะ มันเด้งสูงไง ชุดเนี้ย เด้งขึ้นมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหม ชุดเนี้ย พอขึ้นมาสูงปุ๊บ เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็ต้องคิดแล้ว เฮ้ย มันสูงนะ ชุดนี้ แล้วเขาพัก พี่เห็นไหมครับ ขึ้นสูงอ่ะ ระดับมันเข้าเงื่อนไขไง แล้วพักลง ไม่เกิดจุดต่ำ ชัดเลย พักสูงแบบนี้ โอกาสเป็น butterfly สูงมาก เขาว่าขึ้นเลย เบรก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ไป หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เห็นไหมครับ แล้วก็เคลื่อนที่อยู่ในกรอบตรงนี้ อยู่ที่หลุดไหม เก้าสิบห้า เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะหลุดไม่หลุด พี่ก็นับ นับ wave เอาได้ ชุดเนี้ยครับ เนี่ย x หนึ่ง สอง หนึ่ง x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นสาม พักนี่เป็นสี่ โอกาสที่ขึ้นไม่จบ ถือว่ามีนะครับ ต้องเรียนก่อน แต่แล้วถ้าเกิดพี่นับไม่เป็นเลยน้องก๊อฟพี่ไม่รู้เรื่องอ่ะ ดูแล้วมันโคตรยากเลย ดูอย่างนี้นะ มันมีวิธีนะ ดูนะ ถ้าไม่ผ่านต้านชุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วพักลงเนี่ย ดูเลยว่าหลุดรับ เก้าสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ไหม ถ้าใครเทรด Dollar Index นะ ถ้าหลุดจะมีแนวรับสำคัญถือว่าสำคัญมากคือ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด ถ้าเขา test ลงมาแถวเนี้ยยังไงก็ไม่หลุดนะ แล้วเด้งขึ้น ขอให้รู้เลยพี่จะส่งผลลบต่อทองเลย แต่ถ้าหลุดอันนี้นะครับ ถือว่าการขึ้น butterfly ชุดนี้จบเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเรื่องเด้งเลยนะ คิดเรื่องลงไปเท่าไหร่อย่างเดียวเลยดีกว่า ถ้าหลุดอันนี้นะ เนี่ยก็ใส่กรอบไปให้ละ คราวนี้ไปต่อนะ อันนี้จะเป็นค่าเงินบาท ใครที่เทรดทองคำแท่งไม่ว่าจะเป็น เก้าหกห้า เป็นเก้าสี่ตัวทองเป็นกิโล พี่ดูอันนี้เลย ชุดนี้ก็ทำวัดใน time frame สี่ชั่วโมงไว้ให้ดู ก็วัดความยาวของชุดนี้ ขึ้นมาเป็นความสูงเห็นไหมครับ แล้วเขาพักลงมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาครึ่งทางพูดง่ายๆ อย่างเงี้ยเด้งควรจะเด้งขึ้นไปเลยนะแต่ถ้าหากว่าเขาขึ้นมาแล้วเข้าเงื่อนไขว่าไปไม่ได้อะพอเราวัด ชุดฟิโบนัชชีแบบ retest ชุดนี้ขึ้นมาชนต้าน สามสิบสามจุดแปดศูนย์ เนี่ย แล้วเขาพักลงมาลึกระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นัยยะมันอยู่ตรงนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด พี่รู้ไหมฮะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะมันอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าพักตรงเนี้ย แค่ห้าสิบเนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยก็ว่าเป้าบาทลงอ่ะ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ลองจดไว้ดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราคุยกันมีโอกาสเป็นไหม ถ้าหากว่าพักแค่นี้นะแล้วหล่นนะไม่มีปัญหาแต่ประเด็นน่ะคือเขาพักลึกระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พี่เห็นไหม สามสิบสามจุดศูนย์เก้า หรือ สามสิบสอง นิดหน่อยเกือบหลุด สามสิบสอง พูดง่ายๆ สามสิบสาม ติดนิดๆเนี่ย แล้วเขาเด้ง คราวเนี้ยเกิดชุดนี้เนี่ยพี่ดูนะถ้าลงเป็นซิกแซกชุดนี้ถูกไหมครับแล้วเด้งความสูงเนี่ยยังไงก็ขึ้นสูงกว่าเดิมไม่ได้ขึ้นแล้วลงแบบเนี้ย พี่รู้ไหมว่าโอกาสที่ค่าเงินบาท จะหลุด ต่ำกว่า สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยถือว่าจะสูงมาก ไม่ต้องรีบเชื่อแต่ว่าพักชุดนี้ แล้วเด้งเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขการที่พักระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยแบบเนี้ยมันมีไง เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วขึ้นความสูงก็ยังเตี้ยลงและยังลงได้อยู่แบบนี้ให้ระวัง ค่าเงินบาท แข็งค่านะครับ ตอนนี้ถ้าคนที่เทรด time frame สั้นก็จะดูในเรื่องของ สามสิบสามจุดสี่สาม ตอนนี้อยู่ สี่สิบใช่ไหมครับพี่ ก็ดูว่า test รับแถวเนี้ยเด้งได้ไหมถ้าเด้งยิ่งเด้งขึ้นแล้วความสูงยิ่งเตี้ยลง ฉะนั้นแนวต้าน สามสิบสามจุดหกสี่ ถึง สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ก็ว่าไม่น่าไม่น่าจะเจอแล้วนะไม่น่าเจอแล้วล่ะ ถ้าเด้งขึ้นโอกาสที่จะไม่ถึงมันจะสูงมากและยิ่งถ้าปรับลงมาเรื่อยๆก็ขอเรียนให้ทราบว่าค่าเงินบาทกำลังจะแข็งค่าลงไปเรื่อยๆฉะนั้นในตอนแรกเป้าลงให้แบบ ถือว่าไม่ทำร้ายจิตใจกันนะ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ก็ว่าน่าจะประมาณนี้ก่อน คือมันหลุดไม่ได้เลยนะพี่ถ้าหลุดนี่คือก็เอาบาทลึกเลยก็เอาสามสิบสองต้นเลย สามสิบสอง สิบกว่ายี่สิบกว่าอย่างนี้เลยนะครับ เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่าง คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งชุดนี้นะครับเก้าหกห้าตอนนี้ราคาอยู่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ตอนนี้สามโมงกว่านะ หนึ่งร้อยขึ้นไปเทสด้านบนพักลึก ลึกอ่ะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย แล้วเด้งขึ้นจากตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นความสูงเนี่ย คือโซนเนี้ยอันนี้ขออนุญาตใครเทรดทองคำแท่งอยู่นะครับ พี่จะทราบด้วยตัวพี่เลย คนเทรดอาจจะรู้ว่าแนวต้านระดับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ น้องก๊อฟแถวเนี้ยพี่ซื้อสูงกว่าเนี่ยพี่ยังออกไม่ได้เลย คือมันเป็นโซนอ่ะถ้าขึ้นมาโซน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ หรือเกินมานะถ้ามีกำไรนะพี่พี่ออกเถอะ ผมพูดจริงๆ เพราะความสูงมันจะเริ่มเตี้ยลงตอนนี้แนวรับอยู่ สองหมื่นแปดพันห ร้อยยี่สิบ ก็ขออนุญาต อวยพรให้รับอยู่แล้วเด้งนะ เพราะถ้าเกิดรับไม่อยู่เนี่ย ก็ไม่ค่อยได้มอง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ นะพี่ ผมมองแถว สองหมื่นแปดพันสองร้อย แถวเนี้ย ไม่ได้มองรับด้วยนะ คือมันเป็นแนวที่หลุดไม่ได้ โอ้น้องก๊อฟ bias มากเลย อย่างนี้มองลงอย่างเดียวเลยสิ มันขึ้นมาแล้วไง มันขึ้นมาให้ปิดแล้ว ปิดหรือยังอ่ะ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าชุดนี้ test ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ลองหาข้อมูลนะ ลองศึกษาดูนะพี่ ถ้าหล่นลงมาลึกแล้วเด้ง มันจำเป็นจะต้องเด้งแรง เพราะถ้าเกิดเด้งไม่แรง โอกาสชุดนี้จะเกิดเป็นซิกแซก หรือถ้าวัดตาม harmonic โอกาสจะเกิดเป็น crab นะครับ เป็นปูอ่ะ จะสูงมาก ก๊อฟก็เลยจะให้แนวรับที่ค่อนข้างถือว่าลึกแล้วนะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าใครจะเสี่ยงซื้อนะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็ว่าน่าซื้อ แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดระดับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แถวนี้ ถ้าหล่นลงมาถึงแล้วนะ อย่าซื้อเลยพี่ ผมพูดจริงๆ เพราะแถวเนี้ยมันประมาณ ฟิโบนัชชีประมาณ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นี่คือร้อยนะ ก็เรียนพี่ก่อน แต่ถ้ามันเป็นแคปจริงเนี่ย มันจะไม่ใช่ร้อยนะ มันจะลึกกว่าร้อยอีก เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างเอง แต่ตอนนี้มันกำลังจะปรับลงให้ระวังเอาไว้จะดีกว่า เก้าหกห้า จบแล้วเด้อ มา ทองคำแท่ง โฟร์ไนน์ กลุ่มล้านทองนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับแรกเลย สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ สำหรับ โฟร์ไนน์ ครับ ถ้าเกิด ผม ผมอวยพรเลยนะพี่ ขอให้รับอยู่แล้วเด้งขึ้นไปเลยนะ สำหรับคนที่ติดอยู่เนี่ยผมอวยพรให้พี่ออกได้เลย แต่ถ้าเกิดเขารับไม่อยู่โอกาสที่จะหล่นลงมาที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทจะสูงมาก แนวรับจะรู้ได้ไงน้องก๊อฟว่าการลงชุดนี้มันจะลงลึกอย่างที่น้องก๊อฟบอก มันต้องห้ามหลุด สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า บาท มันต้องไม่หลุดเลยนะ เพราะถ้าหลุด โอ้ผมว่าลึกเลยพี่ ผมว่าลึกอะ สิ่งที่จะเรียนมีอ้อไม่ได้ ยังไม่ได้บอกแนวต้านเลย อวยพรให้ขึ้นมาที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท ขึ้นมาถึงหรือสูงกว่า ถ้าพี่พอใจกำไร ปิดเถอะพี่ ปิดเถอะ จริงๆ บาทมันไม่เอื้อ พี่ดูเดหัวปักตั้งแต่ โอ้โห โซนบนเลย พี่ดูเวลาเขาปักสูงๆอ่ะ อันนี้ตลาดมันเฉลยไปหมดแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดนะครับผม กลับมาในส่วนของ Gold Future นะครับ คนที่เทรด จี เอฟ นะครับ เทรดเหมือนทองคำแท่งเลย แต่ว่าใช้เงินน้อยกว่าเยอะมากนะครับ ชุดแต่ว่ามีระยะเวลานะบอกก่อนนะ Gold Future Series G นี่หมดอายุสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะ ถือได้สองเดือน พี่จะกำไรแสนหนึ่ง สองแสนห้าแสนเนี่ย พี่ต้องปิด มันถือยาวมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยลากขึ้นมาข้างบน พักลงมาครึ่งทาง เห็นไหมแล้วเด้งอุ้ยพักมาครึ่งทางนี้ต้องเด้งแรงนะ แต่พักลงมาครึ่งทางเนี่ย แล้วดันเด้งขึ้นไม่สูง โอกาสที่เราจะใช้เครื่องมือที่เขาเรียกว่า harmonic มันจะค่อนข้างใช้ได้นะครับ ส่วนตัวก็มองว่าถ้าเทรดในตลาด sideway ก็ว่าโคตรแม่นเลยนะครับ ชุดเนี้ย test ห้าสิบแล้วเด้ง ฉะนั้นโซนต้านสำหรับตอนนี้เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ว่าเนี่ยต้าน เจ็ดร้อยสี่สิบ มันมันมันขึ้นมาเกินแล้วแล้วมันยืนไม่ได้ไง ฉะนั้นโซนตั้งแต่ เจ็ดร้อยสี่สิบ ขึ้นมาจนถึง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ ก็ว่าต้านเหรอพี่ ผมว่าต้านอ่ะ บทเนี้ยพี่ดู indicator เนี่ย มันไม่โกหกอ่ะ แสดงว่าสัญญาณเนี่ยมันถูกขาย indicator มันถึงได้ action นะ อันเนี้ยด้วยราคามันมี volume มันมีพฤติกรรมของแรงขายออกมา indicator มันเลยส่งสัญญาณออกตามมา อันเนี้ยทีหลังนะ อันนี้มันต้องมาก่อนด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าขึ้นมาโซนนี้แล้วลงไม่ได้อะน้องก๊อฟอ๋อโอกาสที่มันจะเกิดเป็น bat หรือค้างคาวอ่ะสูงมาก ถ้าเป็น bat จริงนะ เขาจะมีเป้าลงที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ฉะนั้นรับ สองหมื่นแปดพันหกร้อย กับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ด้วยมุมมองส่วนตัวถ้าใครจะชอบเทรดสั้น ไม่สนนะพี่จะเทรดสั้นน้องก็พี่ซื้อแถวเนี้ยแล้วเด้งแล้วพี่ขายเลย เอาที่ชอบ มันไม่ใช่ใช้ไม่ได้มันก็ใช้ได้ แต่สิ่งที่น้องกำลังจะเรียนพี่ว่าก็ถ้ามันเป็นตาม pattern อ่ะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ มันจะเป็นจุดที่หลุดไม่ได้นะครับ เพราะถ้าหลุดเป้าที่จะลงคือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ แถวนี้ถ้าจะซื้อก็ซื้อแถวนี้ก็ได้ แต่ก็ว่าไม่น่าจะหลุดเกิน สองหมื่นแปดพันยี่สิบ คือไม่ควรหลุด สองหมื่นแปดพัน อะพูดง่ายๆ ของชุดที่เป็น bat นะ เพราะถ้าหลุด สองหมื่นแปดพัน ก็เรียนพี่ได้เลยครับ คือลึกมากครับพี่ เดี๋ยวตลาดก็เฉลยนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ จี โอ เอช นะครับ หมดอายุสิ้นเดือนมีนาชุดนี้ วันนี้ก็อาจจะพูดละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ก็ว่าเป็นประโยชน์กับพี่ๆอ่ะ พี่ลองดูนะ ชุดนี้นะ ขึ้นเปิด gap นะครับ breakaway gap ฟึบเป็น runaway gap ฟึบนี่ เห็นไหมครับ runaway gap มันจะเกิดขึ้นประมาณครั้งสองครั้งประมาณนี้นะครับ แล้วเกิด exhaustion gap พี่เห็นไหมเนี่ยปิด gap ปิด gap เลย แต่สมการชุดนี้คือเขาพักน้อยแล้วเขาวิ่งขึ้นต่อ แต่ทั้งชุดเป็นขึ้นพักขึ้นพัก แล้วขึ้นต่อ ชุดนี้ เราก็จะวัดความสูงของชุดนี้เขาหล่นลงมาเท่าไหร่พี่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญเวลาเราวัดฟิโบนัชชีนะครับ test ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า test ปุ๊บวิ่ง วิ่งเป็นหนีผีเลยนะเนี่ยขึ้นพึบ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 ขึ้นแบบกระโดด gap อะขึ้นแบบนี้คือขึ้นแบบ คือมันขึ้นพี่เนี่ยขึ้นแล้วเกิด gap เนี่ยมันมีแรงซื้อไงฉะนั้นขึ้นแล้วมีแรงซื้อพี่เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นปากแต่เลยเห็นไหมอย่างเงี้ยแนวโน้มยังขึ้นได้ต่อ แล้วตรงไหนเป็นแนวต้านเหรอน้องก๊อฟถ้า indicator ตรงเนี้ยเขายังขึ้น ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง นะครับพี่ ตลาดฟิวเจอร์ยังเปิดนะตอนนี้ ก๊อฟก็มองประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จะเป็นแนวต้าน และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ก็มองแถวนี้ อันนี้เป็นต้าน แล้วถ้ามันเกิน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะก๊อฟโอ้โห มันวิ่งขึ้นระเบิดเถิดเทิงนะพี่ ถ้ามันมันเกินอะนะครับ ฉะนั้นชุดนี้ถ้าเกิดไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จะมีแนวรับนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โอ้โห แถวนี้เป็นรับแรก รับถัดไปคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง หลุดไม่ได้เลยนะ โดยเฉพาะในกรอบเนี้ย ถ้าหลุดลึกเลยนะพี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก อ่ะ คือมันหลุดไม่ได้อ่ะ เรียนเลย ราคาเนี้ย ถ้าหล่นลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าขึ้นต้องเด้ง ต้องเด้งอย่างเดียว ถ้าหล่นลงมา test แล้วไม่เด้ง มันยังไถลงต่อเนี่ย อันนี้น่ากลัวแล้วนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ XAU คนที่เทรดเป็น spot ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า นะครับ สิ่งที่เราจะดูกันคือวัดหาชุดขึ้น พี่ดูนะ ความสูงลากขึ้น ฟึบชนเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ครับ test แบบไม่ขาดไม่เกินนะ แล้ววิ่งลงเลย พอเขาวิ่งลงเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่อยากรู้ละ ก็อยากรู้ว่าสมการจากชุดพักทั้งชุดเนี่ย เขาลงได้เท่าไหร่ ที่น่าจะมีจังหวะได้ซื้อ เราก็วัดร้อยข้างล่างศูนย์ข้างบน test หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ชนเป๊ะ เด้ง ฟึบ รู้ได้ไงนะก๊อฟก็มัน หกสิบเอ็ดจุดแปด ไง นะครับ มาสอนให้ทุกคนคิดเป็นนะครับ พอเขา test รับปุ๊บ แล้วเขาเด้งพี่ดูเด็ดหนึ่งสองสามโอ้โห น้องก๊อฟเป็น T White Soldier เปล่า เขียวสามแท่งเนี่ย มันเป็น bar chart ที่เขาเรียกว่าแนวโน้มขึ้น ถ้าถามส่วนตัวก๊อฟนะ ในการคิดชุดเนี่ยก๊อฟกลับไม่ได้คิดเหมือนสิ่งที่ก๊อฟพูดเมื่อกี้ออกมาเลยนะ ไอ้ที่มีค่าเงินบาทเป็นตัวแปร ถ้านี้เป็นร้อย นี่เป็นศูนย์ วิ่งชน หกสิบเอ็ดจุดแปด พักได้น้อย ถ้าพักได้น้อยถ้าขึ้น มันมีวิธีคิดแบบนี้นะ เมื่อเช้านี้เขาเบรก หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยหก อะไรนี่ขึ้นแล้วใช่ไหมพี่ ต้านสำคัญในตอนนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด จะไม่เกินเนี้ย นี่คือโซนต้านเลย ถ้าขึ้นผ่านตรงนี้ไม่ได้ โอกาสพักลงมาลึก ถือว่ายังมีอยู่นะ ถือว่ามีนะครับ อ้าวแล้วน้องก๊อฟแล้วถ้าเกิดเขาเบรกล่ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วเขาเบรกขึ้นไปได้อะ ถ้าเบรกได้ใช่ไหม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงสูงกว่าเลยพี่ ก๊อฟเอาเนี่ยต้านนี้ก่อนเลย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อยู่ที่เบรกไหมอะ คือถ้าไม่เบรกไปไล่ซื้อแถวนี้แล้วเกิดพักนี่ อันนี้ไม่รู้ต้องย่อย time frame ดูกัน นี่เป็น time frame สี่ชั่วโมง ชุดนี้ วัด Fibonacci แบบ retest เห็นไหมฮะว่า test หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นความสูงเริ่มเตี้ยลง ฉะนั้นแนวต้านพอเรามาย่อย time frame เราจะเห็นความสูงที่ที่มันละเอียดขึ้น ฉะนั้นแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มันมีนัยสำคัญจริงๆอ่ะสองต้านเนี่ย ถ้าเบรกสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ให้ขึ้นไปเลยพี่ ไม่ลงแล้วล่ะ ไปต่อสูงด้วยนะครับ นู่น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ยังได้เลย แต่พอเรามาย่อย time frame สิ่งที่เราเห็นเลยคือ โอ้โห น้องก๊อฟ indicator ระดับเพดาน มันจะไถให้พี่หรือมันจะทุบ อันเนี้ยไม่รู้ ไม่รู้จริงๆพี่ ถ้ารู้นี่รวยเลยนะ ก๊อฟก็ไม่รู้ไง ก็เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวมันสูงขนาดเนี้ย คือมันขึ้นต่อไม่มีปัญหานะพี่แบบเนี้ย มันขึ้นไม่มีปัญหา แต่เวลามันลงพี่ดูเดี๋ยวเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยเวลามันอยู่ที่สูงๆอ่ะ จะซื้อไหมอ่ะ อันเนี้ยผมไม่รู้นะครับ แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง แต่ถ้าเกิดหล่นจากโซนนี้นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง จะรับอยู่ก็เหอะ ใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าหล่นจากโซนเนี้ย ก็ได้มาตั้งต้นแถวแปดสิบสองอ่ะ ถ้าหลุดก็เนี่ย หกหนึ่งหกเก้า อีกอะ time frame สี่ชั่วโมง มันก็จะพฤติกรรมเดิมๆอะครับ ย่อย time frame ลงมาอีก time frame หนึ่งชั่วโมง วัดเลยความสูง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า พอพอหนึ่งชั่วโมงปุ๊บมันตัวดีกรีมันก็จะลดลงถูกไหมหนึ่งร้อยอยู่ข้างบนศูนย์ข้างล่าง พี่ดูนะ เด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง พี่เห็นไหมครับ โซนเนี้ย ไม่ผ่าน พัก test หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สะสมพลัง พี่เห็นไหม ชนแถวนี้เยอะ เห็นไหม เส้นเนี้ย เก้าสิบสอง พอมาย่อย time frame เราถึงจะเห็นไงว่า เออ เขา test เด้ง test เด้งจริงด้วย อย่างที่น้องก๊อฟมันบอกจริงๆ เนี่ย test แล้วพอไม่หลุดพี่ดูเขาไล่ขึ้นเนี่ย เนี่ย เก้าสิบสาม เนี่ย หนึ่งเจ็ดเก้าสาม เนี่ย เมื่อคืนน่ะ หลังเที่ยงคืนมาแล้วพี่กำลังจะตีหนึ่ง ผมมันยังยังเทรดอยู่ ผมเห็นคาตาเลย พี่ดูเด็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสาม พี่ดูเขาวิ่งขึ้นเนี่ย เกือบพันแปด พันเจ็ดร้อยเก้าเจ็ดเก้าแปด เลย เนี่ย ทีเดียว ฟึบ แล้วแท่งมันเริ่มสั้นเนี่ย แต่มันค่อยๆซึมขึ้นไม่เห็นไหมเบรกสองร้อยวันด้วย ฉะนั้นถึงให้ความสำคัญว่าเมื่อเช้าก๊อปให้ไว้คือชุดนี้เห็นไหม พันแปดร้อยหก เป็นแนวต้านที่มีแนวสำคัญ ถ้าผ่านได้ก็เนี่ย สิบสาม ตอนนี้เขายืนได้แล้ว ก็ต้องดูว่า พันแปดร้อยสิบเอ็ด ถึง พันแปดร้อยสิบสาม แถวเนี้ย ผ่านหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ผ่านมันก็พร้อมลงหมดอะพี่ เพราะพี่ดูเด็ indicator มันสูงนี่ไต่เป็นไต่หลังคาเป็นนินจาเลยนะ เนี่ยพี่ดูเด็เนี่ย พี่ดูนะ หลายคนที่ครับบอกว่าขึ้นมาสูงแถวเนี้ย overbought short เลย เนี่ย ปีนหลังคาอยู่เงี้ย short เลยนี่ชักเลยนะ ตั้งแต่พันแปดร้อยเนี่ย เนี่ย overbought พี่เห็นไหมเบรกจะทะลุจอคอมอยู่แล้วพี่เห็นไหมครับ คือมันไม่มี indicator เทพตัวไหนที่สามารถเทรดได้ทุกตลาด อันนี้คือเรื่องจริงนะ คือถ้าใครรู้มากกว่านี้นะ โอ้ยน้องก๊อฟ indicator ตัวเนี้ยพี่โคตรแม่นเลย เมตตานะครับ โทรกลับมาบอกหน่อย อยากรู้เหมือนกัน เพราะหามา สิบสาม ปีแล้ว มันยังไม่เจอ indicator ตัวไหนที่มันใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆ มันไม่มีนะ บอกไว้ก่อน ก็ต้องดูว่าชุดพวกนี้ ถ้าเบรก สิบสาม กันเนี่ย โซนเนี้ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ที่เขาจะมีโอกาสเป้าไปต่อ แต่แต่ถ้าว่าผ่านแถวนี้ไม่ได้ เขาพร้อมเลยนะครับ ที่จะปรับตัวลง จบแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านทางห้องนักลงทุนผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วย พี่ๆที่ติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย ท่านที่ติดตามผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ย ท่านติดตามผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย มีเพียงเท่านี้ อวยพรให้โชคดีเป็นของพี่ทำกำไรกันได้เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ